ซื้อของว่างให้กินไงล่ะ
ไม่กูถามโยไม่ใช่ของมึง
เออไม่มีอ่ะกันจริงๆของฉันไม่มีกินหรอก แล้วทำไมคนนั้นมันศูนย์เปอร์เซ็นต์น่ะ ฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ
แล้วผู้หญิงสามแล้วผู้หญิงสี่คนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะผู้หญิงสี่คนค่ะ
ไอโยนั่นแหละเป็นผู้ชาย
<laughs> วันนี้วันดีที่เราจะได้มาดีกัน วันนี้วันดีที่เราจะได้พบกัน
ที่
ลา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 
จ้า ทีมติ๊งตองแห่งโลก
ไม่ต้องหรอกค่ะ โอ้เสียงตกแกกมากค่ะ
อันนั้นหอยกระดูกมันเนี่ย หอยเหรอ แกกินหอยเหรอ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
หอยทอดค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมโมเดลเราปีกใหญ่วะ
ไม่รู้ค่ะ
The cat is on.
ฮ่า มันแค่กูไม่ได้หรอก หรือว่า ได้วะ
Move out and grab the cheese.
มาของใส่หน้ามึงได้ กูจะไม่ออกไป
ออกประสาทลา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 
ออก
ไปกินเทวดา
โอเคนกหวีดตายอะไรเพื่อน ไอ้เหี้ยก่อนนี้เสร็จ
ไปเมืองสายน้ำก็แล้วกัน
ก่อนที่แมวมันจะวิ่งมาหาเราโดยแบบ
แมวมันอยู่แถวๆเมืองสายน้ำ
high speed
มีน้ำยาบางไกลอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคไปไปไป go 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 go
เห็นแมวแล้วเห็นแล้ว
ภารกิจวันนี้เราคือห้ามให้จีตายนะคะ เพราะว่าเป็นเทพแห่งดาวดังนั้นถ้าตายเมื่อไหร่คือเราจบเหกันทั้งดาวค่ะ
โอ้แม่อยู่ข้างล่าง
เหมือนเหมือนเป็นเหมือนกูเป็นตัวกุญแจกุญแจปลด ล็อกพัน
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ้เหี้ยแมวแม่งต้อนรับกูอย่างกับสันติสันติสุดๆ
สันติมันไม่มีในโลกหรอก
ประหยัด
แม่งเอ้ยถือชีสมาเจอแมว
มันไม่มีวิธีสันติหรอกจ้ะ จงจำเอาไว้
เค้กสุดยอด
สติไม่ใช่ทางออก
A wedge of cheese has been pushed through.
สันติ thank you ทอฟฟี่
มันโซนเมืองสายน้ำอ่ะ
แมวมันเฝ้ารูนั้น
เป็นจุดที่ดันยากมากถ้า แมวโซนอ่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
นั่นอ่ะ
มีเกล็ดเทวดาด้วยเว้ย
เย้
เอาเลยหัว
ไปเลยลูกศรมหัศจรรย์อ้าวไม่อยู่ข้างล่าง ไหนเหรอ
เฮียเอ้ยโย กับดัก
โอ้ฉันรักเธอเท่าหัว นะ
ไอ้เหี้ยเมาเจอน้ำเมาอีกโอ้ไม่ก็มีของประเดือให้เรากินบ่
โอ้ โห
มันไม่มีติดตัวเวลสามเลย
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs>
ดันดันเลยดันเลย เออดันเลย
ว้าย
A wedge of cheese has been
ดันเลย
แตก
pushed through.
ดันบอกดันเลย ไปแล้ว อ้าไม่ได้ลงมา อ้า
อุ้ยขี้นกใครผลัก
เดี๋ยว
โย
เฮ้ยหน้าหมามาก
อยู่กันแล้วกัน
หน้าผากเถิก
อยู่ โยออกมาจากมือชี้ก่อนแล้วที่
หน้าผากเถิกมากเจอรี่เทวดา ไม่โดนเลยหัว
I'm
กับดักสองอันนะ
wall.
ฮะ โอ้ยเหี้ยโยมึงหน้าที่มึง หน้าที่มึง หน้าที่พังกำแพง
มีไม้ตีแมลงหนูด้วย
หน้าที่กูของกูคือพังกำแพงซะ
อ้อปิง
โอ้ my god
กดอะไรของกูเนี่ย
A mouse has been caught.
เดี๋ยวเดี๋ยว รอใจกันแป๊บนึง ไม่ให้วาง ติด
A mouse has been tied to a rocket.
เลิศ เลิศเอ้ยทำไมพังเร็วจังอะ
ออกออกออกเจอรี่เออ
พังเร็วจังอะ ทำไมพังเร็วอะ
สั่นมาไกลมา
บอกกันมานะทำไมพังเร็ว ถ้าไม่บอกเดี๋ยวไปเตะตูนลายเลย
คือแบบ ลูกกอล์ฟซอกไอเจอรี่มันยิงผลไม้ และไอเจอรี่มันยิงผลไม้
What
จากนั้นก็ตุ้ม
ภารกิจแล้วสำเร็จนะคะทุกขา ว่าจีไม่ตายค่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ
ทำอะไรกัน